Muscle ตรงนี้มันก็อ่อนแรง ตรงนี้มันก็จะ ปลิ้นได้ ตาปลิ้นออกมา ระวังนะจ๊ะ เวลายิ้มแล้วมีริ้วรอยใต้ตาควรทำอะไรดี ยิ้มแล้วมีริ้วรอยใต้ตา ถ้าเกิดว่าเป็นรอยบริเวณนี้ อันนี้เกิดจากกล้ามเนื้อเนาะ ใช้โบฉีดได้ แต่ถ้าเกิดว่ารอยริ้วๆตรงนี้ อันนี้มันคือ fine line มันไม่ได้เกิดจากกล้ามเนื้อ ฉีดโบไม่ได้ แล้วการฉีดโบ ยิ่งฉีดตรงเนี้ย โบมันทำหน้าที่ในการ relax กล้ามเนื้อเนาะ ถ้าเราฉีดตรงเนี้ย เพื่อหวังผลว่าเฮ้ย ริ้วใต้ตาจะได้หายไป อันเนี้ย ไม่ได้นะ ไม่ช่วย แล้วจะยิ่งทำให้แย่ลงด้วย แย่ลงในที่นี้อังหมายถึงว่าตามันจะปลิ้นได้ เพราะว่ากล้ามเนื้อ รอบดวงตามันเป็นแบบเนี้ย เป็นวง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 อย่างเงี้ย ถ้าเรา relax กล้ามเนื้อตรงเนี้ย muscle ตรงนี้มันก็ อ่อนแรง ตรงนี้มันก็จะ ปลิ้นได้ ตาปลิ้นออกมา ระวังนะจ๊ะ ระวัง ถ้าฉีดโดสเยอะด้วยนะ คือมันมีการฉีดแบบเบาๆบางๆ อันเนี้ยได้นะคะ ใดๆก็ขึ้นกับเทคนิคคุณหมอเนาะ อ่ะ ยังไม่ได้ตอบปัญหาเลยเนาะ ยังไม่ได้ตอบคำถามเลยว่า สรุปว่าริ้วรอยใต้ตาตื้นๆเนี่ย ควรจะทำยังไงดี อังแนะนำใช้เป็นกลุ่มที่มัน ฉีดแล้ว กระตุ้นให้คอลลาเจนมันมากขึ้น อาจจะดูเป็นกลุ่มเมโซก็ได้ กลุ่ม PRP ก็ได้ หรือว่าถ้าเป็นกลุ่มสารเติมเต็มต้องหยอดน้อยแบบน้อยมาก มากๆ มากๆจริงๆ